อุ้ยแต่ถ้าน้องมาร้องตอนประกวดมันก็จะ work นะ
อ๋อเหรอ
เพลงมันได้
จ้าจ้า พี่บาส
ครับ
หนึ่งขอห้องน้ำเปิดไฟสว่างเด้อ
ห้องน้ำด้านล่าง
ห้องน้ำด้านล่างไฟสว่างเลย
ได้เลยเหรอ
มันมีคนแก่เยอะฮะมันนั่นแหละไม่รู้แหละ
อ๋อตกใจเลย
ไม่รู้แหละเปิดไฟสว่างและอีกอย่างหนึ่งบันไดเมื่อวานบันไดขึ้นเวทีของนางงาม
นึกว่าเจอ
แต่ให้เป็นลงจัดการให้ แล้วก็ ที่สั่งแชมเปญไว้4 ขวดแล้วก็เดี๋ยว
พี่การมีอะไรบอกไปเลย
เอาบอกเบนเลยโอเค
ผมปล่อย
ปล่อยเลยใช่ไหม
วันนี้ งานแรกเขา
ได้เลย
ให้เขาแสดงฝีมือเลย
ไม่ถ้าทำให้น้าไม่ได้ก็ไม่ผ่าน
ใช่
ปะร้านพี่อ้อม
อ๋อข้างล่างค่ะแกซาอีกหนึ่งเพลงค่ะ
เดี๋ยวตามมาครับ
มันต้องเดินไปนะเดี๋ยวหลงทาง
เออ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ
ตอนแรกอาจจะเอาข้างบนแต่ข้างบนน่ะมันมีปัญหามันซาวไม่ได้ซาวมันไม่ได้ไม่เอา
อ๋อ โอ้นี่เลิศแล้วนะ
เลิศไหมเลิศมาก เพราะว่าน้องคนปกติเขาไม่ได้ทำงานที่นี่แม่ก็สั่งให้มาเพราะว่า พอดี ฝรั่ง
เขาเก่งอยู่นะ
manager เขาอะเป็นหลานเขย ก็เลย
เก่งอยู่นะคนหนึ่งกินอย่างเศร้า
จ้ะเขาดูแลหมดงานก็เลยแบบให้คนทำไปเลย
เก่ง
รอพี่อ้อม โทรบอกเขาก่อน ได้ ไปวางไว้
อ๋อ
reception ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ครับ
มาครับ
ขอบคุณมากครับ อุ๊ย ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
พี่ติ๊กจะเอาอะไรพี่ติ๊กจะเอารูปเหรอ โอ้โห รอดูนะดูหน้าไปก่อนนะคืนนี้นางจะเต้นท่าไหนรอดูนะ รอดูนะหน้าเนี้ยคืนเนี้ย
ขอบคุณครับเจอกันคืนนี้
ขอบคุณค่ะเจอกันพรุ่ง
ครับ
มาทานข้าว
นี้ค่ะ
ได้
แล้วมีเบี้ย
แม่
กำลังใจของสี่คนเลยขอบพระคุณมากครับทุกคนครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าภาพที่ใจดีมากเลยครับ support โอ้ที่หลับที่นอนอาหารการกินนี่คือ work เลยเพราะว่า คุณแม่เขาบอกว่าเขาอยู่มานานมาก แล้วเราจะพาทุกท่านเดินนะครับ feel แบบ
แม่อยากให้แต่งตัวแล้วก็
เป็นอีกหนึ่งเมืองที่คนไทยอยู่เยอะเช่นกัน แล้วก็
เสร็จก็ไปแต่งตัว
feel เหมือนว่าถ้าเป็นกรุงเทพเหมือนว่าในเมืองกรุงเทพทุกคน อันนี้ ข้างบนข้างบนมีด้านล่างด้วย
คุยกับใครคะลูก
ไลฟ์สดค่ะ
บอกแล้วพี่อ้อมรู้แล้วจ้า
ทำงานนี้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับกับกำลังใจ3วันติดของเรานะครับทุกคนวันนี้เป็นหนึ่งวันที่เราจะมอบความสุขแบบเต็มที่ครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัด มากเพราะว่า
ว่าไงลูก
ลิ้นยังเจ็บอยู่นะครับ มันจะไม่เจ็บยังไงนะส้มตำแซ่บขนาดนั้นครับ จะบอกว่าไม่กินของแซ่บไม่ได้เพราะเราเคยชินกินแต่แบบ
เนี่ยกำลังเดินไป
ที่บ้านเราอะนะ เป็นตรงลิ้นนะเป็นตรงเนี้ย
กำลังเดินไปแล้วเนี่ย
มันกกลิ้นเลยทุกคน
ไปเจอกันจ้ะ
เป็นโรคประจำตัวของน้องซันแต่มียาครับทุกคน
เขาพากันแต่งหน้าอยู่ร้านแม่แต่อยู่ข้างๆ
ครับผม ทุกคนคือ เต็มที่ครับใครที่อยู่ในกลุ่มน่าจะรู้ว่า เราม่วนกันมา วันนี้น่าวันที่3นะครับ
สี่แล้ว
เฮ้ย 4 3วันที่ผ่านมากำลังใจดีมากวันนี้กำลังใจดีที่สุดครับ
วันนี้วันที่ คือมาดูบรรยากาศ
เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศกับ เมืองเลยนะครับเมือง
อันนี้ใจกลางเมืองนะลูก
ใจกลางเมืองเลย
ใครไม่มาเวิลด์สแควร์ไม่รู้นะนี่เวิลด์สแควร์
ซิดนีย์ อันนี้คือ
เป็นใจกลาง
วันนี้เราเล่นใจกลางเมืองซิดนีย์เลยนะครับ ทุกท่านดูบรรยากาศครับขอบคุณกำลังใจวันนี้ก็
อยากเดินไปร้านคนไทยเยอะๆหรือว่าอยากเดินไปร้านฝรั่ง
รวมถึงว่าเป็นวันที่4 แล้ว
ไม่ค่ะไปกินข้าวเลย
ไม่ก็เดินต้องผ่านไงคะ
คอผมแห้งมากลิ้นก็ร้อนในครับ แต่ มันมีความสุขมากๆเลย ยังไงไม่รู้ครับแต่เรามีความสุขกันมากๆและ happy
เขา
มากๆเลยกับในทุกๆวันนี้ที่ทำงานนะครับ สุขทุกข์ปะปนกันไป แต่เรา happy กับความสุขมากๆแฟนคลับทุกคนก็มีความสุขไปกับเรานะครับ อย่าไปปลงอย่าไปอะไรมากมายปลงกับสิ่งที่ อาจเกิดขึ้นในทุกๆวันสุขทุกข์นะครับ
มีรายงานตลอด ตรงไปเลยลูก
แต่เราล้วนเอาความสุขนำหน้าและเดินทางของเราครับ
นาฬิกาอะไร
คุยกับใครไม่รู้
อ๋อจะไปดูนาฬิกา
อุ้ยนายเอกจะไปดูนาฬิกาด้วย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นางเอกจะไปดูนาฬิกาเหรอครับ
อะไร
ข่าวได้ยินครับก็เลยพูดเบาๆ
อ๋อ ไปดูเฉย
อ๋อ
จะซื้อให้ไหมล่ะ
อะไรครับ
จะซื้อให้ไหมล่ะ
ผมซื้อให้ได้แต่ตอนนี้ผมเก็บตังค์ทำอะไรสักอย่างครับตอนนี้
ๆอ่าฮะ
ว้ากองเชียร์อยู่นี่นะลูก บ้านแม่กระซื้อนะ
อ๋อ
เอาบ้านแม่อยู่ตรงไหน
อ่ะ งั้นแม่ผมคนละครึ่งเลยก็ได้ครับแม่
ยุขอนแก่นยุอันสมมติไปแดงกระซื้อนะ
ไอเราก็
ของแม่ข้าง
บวชแล้วนะครับ
กับแบบ
ให้พ่อแม่ การเป็นลูกผู้ชายก็เติบโตขึ้นตามวัย
เดียวกัน
ตามประสบการณ์ครับที่เหลือก็สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเลือกแล้วเราเองก็มีเป้าหมายของเราที่จะทำอยู่นะครับ แต่จุ๊ๆก่อนครับผม
ความแพ้วภาพทุกอย่าง เนาะไปหานางกับแค่
เป้าหมายที่ทำอยู่ไม่มีอะไรมากครับอย่าไปคิดเยอะ
ตอนแรก
การงานนี่แหละ
เคยคิดว่าเราเดินทางไปเนี่ยนะไปบ้านเก้าเก้าหรือว่า ทำไมนน
พี่อุตส่าห์ ทำงานก็เพื่อน้อง หวังเก็บเงินเก็บทอง
แม่นะตัดสินใจจ้า แม่
ต้องโดนจุ๊บถึงจะหาย <laughs> หรือว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ
โดนระเบียบมารอบนึงแล้วใช่ไหม ใช่โดนไปแล้ว ก็เสียแล้วเราเป็นผู้ใหญ่
วันนี้ใจกลางเมืองเลย
แม่กับพี่ตา สรุปมีเมื่อเนี่ยไม่ได้
เมื่อวานนะครับอีกหลากหลายช่างภาพเลยโทรมาหา ทางผู้จัดการนางเอกนะครับ อยู่ที่ผลของงานครับสิ่งที่อยู่ได้นานที่สุดนั่นคือผลงานและความสามารถของนางเอก ดังแล้วแต่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองและเอาใจใส่ของแฟนคลับผมบอกเลยว่า นี่คือแพรวพราวครับ ผมทำไมถึงชื่นชมขนาดนี้ เราใกล้ชิดครับแฟนคลับก็ยังชื่นชมนางเอกเพราะว่าเราได้สัมผัสนางเอก
เป็นร้านเกาหลี
มีของผู้ชายบ้างไหมครับ
ดูเอาเองแต่ว่าชุดสวยมากน้องแพรวจะ มันจะหาที่แบบทั่วๆไปไม่ได้
สวยอะ
เขาจะมีราคา
ได้แค่นี้นะลูก
รองเท้าบูทอะ อย่างเงี้ยกลางเมืองเงี้ย
ไม่มีชุดผมไม่มีชุดเลย
มันไม่ค่อยมีร้านแบบนี้ในเมืองมันจะมีร้านอาร์ต
อยากให้การใส่สวย
ไม่มีผมไม่เอามาเลยสุด
ฮะ
ซื้อใหม่
โอ้หายซื้อยากเนี่ย
ต้องไปเดิน
สูตรผู้ชายไหมนะ
กลางแจ้งแต่ที่เรา
ไม่ค่อยนะ
เขาฝรั่งเขาไม่ค่อยมีเหมือนบ้านเรา
ไม่รู้นางเอกได้ชุดผมก็ต้องได้ชุดอะ
นี่เสื้อผ้าแม่ใส่นี่สตาร์ท500อัพนะทุกตัว เอา อันนี้พูดนะ อยากได้ราคาของ มาเลือกดู ไม่ใช่
นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน น่าถ่ายรูปอะ
มัน
น่ายืนถ่ายรูปตรงนี้มากเลย
ต้องใจเย็นๆ
นะ แม่ ถ่ายให้ไหมล่ะ
มาเลือกเดี๋ยวแม่จ่ายให้
แม่ถ่ายรูปให้หน่อยตรงเนี้ย ใส่แม่ถ่ายได้แบบนี้
มา โอ้เอาตอนรถไฟแนนเร็ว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 
แม่รถไฟไปทางนู้น
เร็ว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 ไปทางนู้นจะเห็นมัว ฉันไปแล้วนะ
แม่อยากเห็นนี่ครับ
ฉันไปแล้วนะ
ไอเห็นตึกนั้นนะแม่
เร็วๆ แม่ถ่ายรูปสวยอยู่ปกติเป็นช่างภาพได้ ไปเลือกเอานะลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องให้บอกนะเพราะว่าถ่ายรูปให้เยอะมากเพราะว่าคนนี้เป็นคนชอบถ่ายรูป
อ๋อ
เออ
เอานี่จริงๆให้ไปเลือกเอา
ได้ ไปไง
อันนี้ได้อยู่
ได้สักรูปไหม
ได้ยังไง
ได้เอาไปแบ็คดาร์ก
แต่ว่ามันมีที่ถ่ายรูปสวยนู่น ทาวน์ฮอลล์นู่น
ได้
building
เดี๋ยวค่อยถ่ายพรุ่งนี้เรามีเวลาอยู่
ใช่วันนี้ไม่ก็คือวันนี้ช้อปปิ้งจะมาร้านนี้ก็มา
เขาปิดกี่โมงแม่
เฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยววันนี้เลิกปุ๊บมาถ่ายรูปดีกว่า
เออใช่
ใช่ถ่ายรูป
ไม่เพราะว่าผมซื้อชุดมาตัวเดี๋ยวใส่วันนี้ดีกว่า
โน่นถ้าอยากถ่ายรูปไปถ่ายรูปโน่นลูก
ไม่หรอกแม่
แต่ว่าถ้าไปกับเจ๊อ้วนไม่ได้นะเพราะต้องเดิน
ชุดยีนใช่ไหม
จริงๆ
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นคาวอ่ะคาวคาสิโนอ่ะมันจะเป็นริมน้ำแล้วมันจะเป็น
ชุดยีนอีกตัว
building มันเป็นเมืองซิดนีย์
ไอ้เสื้อหนังให้ซื้อมาให้ซันปะ
ได้
ดีอยู่นะ
ของซาร่า
มีสีอื่นอีกปะ
อ๋อไปซาร่าก็ได้นะซาร่ามีนะ
ผมซันมันแสกฝั่งนี้มันแสก แต่ธรรมชาติชอบแสกข้างขวาจริงๆแสกซ้าย
พูดถึงว่าระยะเวลาที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยมันเร็วเนาะ
ใช่แล้วเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันเร็วมากไม่หรอกมัน
มันเหมือนกับไม่เราเพิ่งร่วมงานกันแล้วแต่ว่า มันเหมือนเราได้ทำอะไรกันแบบ เยอะมากเราได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแบบ
ไม่หรอกภาย ในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้างดีกว่า เหตุการณ์ที่เรา เจอและที่เราเกิดขึ้นมันก็ พอสมควรอยู่ แล้ววันเวลามันไวด้วยสวัสดีครับ
เออ
อ๋ออยู่นี่บอกอ่า
เป็นไง
โอ้ทำงานกับพี่บ๊อบบี้เหรอ
ทุกๆเมืองก็จะมีแบบแม่ๆที่เอ็นดูนางเอกนะครับแล้วก็รวม เอ็นดูเราไปด้วยเลยแล้วก็โปสเตอร์เพลงวินเนอร์ของเรานะครับ เป็นโอกาสนะครับผม เหมือนเราได้มาเที่ยวในตัวด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่ไทยกี่โมงแล้วครับทุกคน ที่นี่5 โมงเย็นที่ไทยนะครับประมาณ ที่ไทยบ่ายยังอะ
ได้ค่ะโอเคค่ะบอกพี่ตาลอนุญาตโอเค
ชอบมากเลย
อันนี้สวยกว่านะ แม่
โอ้มันนี่สวยหลายก็นี่เลยลูกฮะถ่ายไปเถอะว่าไปเก็บ
เอาซะก่อน
มัน
ไว้
ดังๆแม่ดูดังๆเลยครับ
ก็แต่ถ่ายสวยจริงๆ ต้องให้แม่นะ1 2 3ไหม
นับค่ะ
1 2 1 2 1 2 1 2ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะมันมีคนเดินผ่าน1
ได้เลยแม่
2 3
โอเค
โอเค ไม่เป็นไรแม่
ผับนี้ก็มาทานได้นะหลานสาวทำงาน
เอาก็ไปใส่ลงท่าหน่อย
อ๋อผับเมื่อกี้ตอนนี้บอกว่า
สวยสวยนี่สวย
นี่หลายผับอยู่
ขอดูหน่อย ได้นี้ได้เลย
เราไปก่อนเขาไม่เป็นไรหรอก พอใส่กองไปกินร้านน้ำเลย
ฟันเราภาพนี้
คนเมื่อกี้เขาให้ 150 ดอลนะ
จะไปลง
อ๋อ
แล้วก็ถ้าจะไปยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ถ้าจะไปไหนก็ส่งมาแม่หาแม่เพราะแม่จะไปทำงานเช้าแล้วแม่เสร็จเที่ยงก็คือว่างตลอดถึงตอนเย็นน่ะมันเป็นร้านอาหารใต้ร้านเดียวร้านแรกในเมืองซิดนีย์
ค่ะ
โอ้อาหารใต้
ต้องกินนะ ต้องกิน อาหารร้านแรกร้านเดียวในซิดนีย์
แซ่บป่ะครับ
แซ่บแล้ว แต่ว่าเจ้าของเขามาเปิดร้านไทยที่นี่เป็นร้านเป็นเจ้าแรกในซิดนีย์
อ่า
เขาไม่เคยสปอนเซอร์ใครต้องบอกว่าเราเป็นเกียรติเรามีเกียรติเขาสปอนเซอร์ให้เรา
เออเลิศ
โอ้
เพราะเขารุ่น70-80แล้วแหม
มิตรภาพสวยๆหน่อย
เอาแม่ท่าจริง
อ่า
ต้องสวย <laughs> คนสวย
อันนี้ก็สวย
แค่นี้แม่ผม
เล็กลำอีกเปิดร้านเล็กๆโอ้ย
อยู่ที่นี่หิวบ่อยมากเด็กอ้วนสันเอ้ย ทุกคนครับ take care ทุกคนนะครับแล้วขอบคุณอีกครั้งนะครับกับทุกคนที่ได้สนับสนุนกลุ่มปิด4วันรวดที่อยู่กับเราคอนเสิร์ตนะครับบางท่าน ไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณจากใจทุกๆครั้งที่เราจะโพสต์นะทุกท่านก็แชร์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนนั่นคือความรักและความสนับสนุนนั่นคือพลังที่
ที่เดียวใน ถ้าใครไม่มาแล้ว
สำหรับเรา
แพตตี้มาร์เก็ต เดี๋ยวรถจะต่ำ
ที่ไทยบ่าย 2อ๋อ
เนี่ยเห็นเอาไปถ่ายเอาเห็นป้ายนะพี่ฟังถ่ายมาตรงนี้
เนี่ยจับง่ายนะแม่ อย่าทำฮะนี่
มา ถ่าย TikTok เนาะ
ก็จะแอบถ่ายภูเขา คือถ้าใครมาจะต้องมาแพตตี้มาร์เก็ตก็คือมันเป็นที่ซื้อของฝากตุ๊กตากุญแจอะไรเงี้ยแต่ข้างล่างเขาจะมีดนตรี
ทุกคนเป็นอีกประเทศเป็นอีกเมืองที่แนะนำทุกคนถ้าใครว่างอยากให้มาลองเที่ยวดูนะครับ พักกายใจเด้ออีพ่ออีแม่ครับผม ยามเจ้าเมื่อยยามเจ้าท้อ ให้คิดฮอดกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าไม่เป็นก็อยากจะว่าวเนาะ
กับร่างแสดงไปเที่ยว ว่าผมไม่ได้แม่ไม่ได้ซื้ออย่าง
มันมีน้ำอ้อยด้วย นี่น้ำอ้อยเหรอ ไม่เอาครับแม่
คนไทย แถวนี้ถ้าเช่าดี ก็ถ้าปี เป็นเมืองไทยก็
อุ้ยน่ากินมาก
เราแนะนำก็อยากกินเดี๋ยวซื้อไปให้พวกนี้ นี่แบบนี้นะ มันจะมีร้านทำอร่อยไม่อร่อยนัวลาวไทย
ผมชอบเลยนะเป็ดปักกิ่ง
เขาจะมีที่เดียวที่ฝรั่งนั่งกินข้างทาง เรียค่ะ
อ๋อแล้วนี่
มาค่ะนัวลาวไทยมาแล้วค่ะ มาแต่น้องแพลวกับน้องซันแต่คนอื่นยังมาไม่ถึง อันนี้พี่อ้อมคนรอยเอ็ด
อุ้ยกลิ่นไอลูกทุ่ง
เจ้าของร้าน
ยินดีต้อนรับนะคะ
แต่งหน้าฮอกก็แล้วเตีย
ครับ
บอดูแล้วโดนแล้ว
เอาเชฟนั่งกินอาหารแล้วเหรอ เอาเซตแรกออกมาก่อน
มีเมนู
เดี๋ยววันเพื่อนกินอาหารเผ็ดบ่ได้สักอย่าง
บอพี่ไม่ได้เป็นหรอก กินได้หรอก อันสั่งเพิ่มได้นะคะ
เอาน้ำมะพร้าวไหม
ค่ะ เอาเท่านี้ก็พอแล้ว
กลิ่นไอลูกทุ่งอีสาน
เอาน้ำมะพร้าวก็ได้ค่ะ
ขอน้ำมะพร้าวหน่อย หนูเปิดดูเลย
เหมือนกัน น้ำมะพร้าวเหมือนกัน
เอามะพร้าว3 ลูกได้ไหม
พี่อ้อยก็คืนนี้เขาไปเป็นกรรมการนะจ๊ะ
เลย
ย่านสวยก็อันนางงามอยู่นี่
เอาก็แบบตีมนางงามเขาก็ต้องนิดนึงใช่ปะ
เออ
เสียงเพลงแบบน่าเต้นมากคืนนี้ใครเลี้ยงลูกก็เลี้ยงไปเลยนะ
ขอข้าวเหนียวหน่อยนะคะ
เอาข้าวเหนียวค่ะ
ถ้าเอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวลูก น้องมาข้าวเหนียวด้วยนะลูก
ถ้าเอาข้าวสวยเหรอ
ข้าวสวย
ฉันเอาข้าวสวยหรือเอาข้าวเหนียวค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เมดสั่งได้เลย เบิ่งเมนูก่อนก็ได้มันหลาย
แมน เดี๋ยวพี่เมี่ยนเดี๋ยวหลับมาถอดอย่างนั้นก็หอดก็เลยแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
จะเห็นออกมา
ลิ้นหมูย่างไปครับ
อร่อย
มันก็เคยมันก็เป็นนี่แหละ
น้องซันบ่กินดอก
มันคอหมูย่างครับ
เอาข้อหมู
อร่อย
ให้แม่ถ้าหนูอยากกินแบบนั้น เอาอ่ะกินจ๋า
สวัสดีค่ะ
เอาชีสอะลูก
ไม่ลิ้นอร่อยลิ้นอร่อย
อ๋อ
ไม่ใช่คอหมูย่างเชื่อแม่
อันนั้นมันจะมันของชีสเหรอแก้
คอชีสแก้มหมูค่ะ
มหมูย่าง เอาของเพื่อนก็อยากกินลิ้นเนาะใช่ไหม
อ๋อ อันลิ้นนะนี่
โอ้ยมีไส้ย่างด้วย
นี่ถ้าย่างอร่อยร้านนี้
เอาอะไรลูก
เอารวมกันไหมล่ะ
อากิงจ๋า
ก็เลยเขาลิ้น
มาหายายการหน่อย
สั่งอย่างละอันเลยก็ได้ลูก
อ๋อ
โอเคครับ
ไอ้ลิ้นหมูย่างกับไส้ย่างเนาะลูกเนาะ
จ๋า เขาก็สิบอกน้ำยายการนี่แหละพอเมียบ้านเราจะเบาเนาะโอ้เด็กน้อยอีหยังหูจักคว่ำ
โอเคครับทุกคนครับ
ไส้ย่างกับลิ้นย่าง
ขอบคุณการ support อาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ก่อนดีกว่าครับ
ข้าวก่อนทุกคน
ลงไลฟ์เลยลงไลฟ์ร้านนัวลาวไทยเลย
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
ร้านนัวลาวไทยนะคะที่ซิดนีย์นะคะ
ร้านนัวลาวไทยครับผมที่ซิดนีย์ใครมาออสเตรเลียก็มาเมืองนี้อย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ ของอร่อยบ้านเราเด้อ นี่ครับผม
มีอย่างแน่ล่ะน้องสั้น
มีหลายอย่างเลยครับผม
ตำข้าวโพดนี่ว่างอยู่นี่เอากินก่อนกินพร้อมกินพร้อมน้องซันต้องกินด้วยว่ามันอร่อยไหมแล้วถึงจะรู้รสชาติ
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวชิมให้ดูครับ
ถ้าไม่ชิมน้องซันจะไม่รู้เลย
มาแล้วค่ะลาบปลา
ลาบปลาทอดน่ากินมาก
มีร้านนี้ร้านเดียวปลาเนี้ยปลาเผาเนี่ย
อ๋อ
เราไปกินเมียงไหมลูก รุ่นเดียวกับโชอ้นเลยอ่ะอายุ32 ลูกเขา
อืม 37
37เอาผู้ใด32
หน้าอาจจะเราๆไม่เกิน 32
หน้า 23ค่ะ
โอ้ย
อะไรหน้าไม่เกิน25
โอ้ยกระซังเด้อ
เบื้องดูนี่เป็นแต่
คนทักว่าเป็นเพื่อนกัน
น้องซัน อันนี้แซ่บมากเลยลูกจะบอกให้
นี่แสบแสบด้วยครับ
แซ่บยี่ดีเอาไอ้ซิมไปนี่เมื่อกี้นี่คือบอกว่าจะซิม
ได้แล้วครับ
มันอันสั้นบอกเด
นิสัยเดียวกับแม่เลย
เดี๋ยวผมซิมครับ
อ้
มาอีกกี่คนใหญ่
อมนิสัยเดียวกับพี่เลย
กินอันจบที่นั่น
อร่อยครับ
ขึ้นออกมา อันนี้ข้าวเหนียวลูก
อร่อยครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่
ต้องจิ้มนี้จิ้มนี้จิ้มนี้
แซ่บไหมครับ
จ้ะ
แซ่บบ่ ผู้ใดบ่มากกับต่ำผู้เตอบ่มากกับต่ำ เขาพากันซาวเสียงเพราะว่า
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับ
พอดีลงไม่ถึงฟัง
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนกำลังใจครับ
นี่ค่ะกินข้าวกันเด้อ
เป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับเฮ้ยบักต้าคุณต้าสาธุ
อ๋อตาสาธุ
คุณต้าสาธุของเรานะครับสวัสดีคุณต้าสาธุด้วย
กิมจ๋ายายกินข้าวเด้อ
คิดถึงเด้อคุณต้าครับเดี๋ยวซื้อส้มโอชนะไปฝากนะคุณต้า
โอ้ย
เอามาสินี่สื่อสมบูรณ์ไหมเข้ามาเลย
<laughs> ซื้อป่นปลาร้ามาฝากหน่อยนะครับขอร้อง
เอาวางไว้ไหนก่อน
อะไรร้องเพลงอะไร
อีสานคำว่าบักเขาแปลว่าอะไรบัก
บากกับมิสเตอร์นั่นแหละ
เธอไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
มิสเตอร์
บักกับซ้ำแบบเอิ้นมู่กันไหม
คุณนั่นแหละ ก็เป็นคุณแต่ว่าเบาแบบว่าอีสานก็เลยเป็นบักแบบสนิทกันไหมครับ
อ๋อ
จะสนิทกันนะ
อ๋อ
ตอนนี้หน่อยเบาเล่า
โอเคครับคุณต้าซื้อส้มโอฝากครับ
อ้อมนั่ง
ทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับ
มึงหูจ้างมาว่าบัก
ก็
อันกำลังไม่กินข้าวรันนวดเล่า
แปลว่าไง
บางทีพูดไปก็ไม่อุ๊ยบางทีพูดไปก็ไม่รู้หรอกครับพูดตามเขา
ให้
รู้บางคำ
บักห้ามึง
มาหามึง
คือแบบว่าลืมกันนะ
เอาลูกนั้นมาวางตรงนี้ก็ได้
คิดถึงผมไหมครับถามจริงๆ
คิดถึงค่ะลูก
คิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงค่ะ
มืออื่นกับกลับดอก
โอเคลงเลยครับลงเลยครับลงเลยครับทุกคนครับไปละ
บอกตีว่ามืออื่นกับกลับดอกวางเถอะ
มื้ออื่นจะกลับครับ
ลงในไลน์นั่นน่ะ
มือ
โอเคครับทุกคนครับขอบพระคุณมากครับกำลังใจใครอยู่ในกลุ่มปิดวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ
นักข่าว
มวนแน่นอน
ครับผม